จ้ามื้อนี้ก็สิพามากินข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะข้าวเหนียวบ่ายบักตูมเนาะจ้ะเนาะบ่ได้กินโดนเนาะจ้ะเนาะอันดับแรกก็สิดังไฟนึ่งข้าวจักคราวกันจ้ะพี่น้องอ่าดังไฟกันเด้อเอาถ่านใส่ถ่านใส่ถ่านใส่เนาะค่ะเนาะก็สิเอาขี้โป้ใส่จักหน่อยหนึ่งค่ะพอเป็นเชื้อเพลิงเนาะค่ะก็สิเอาฟืนอ่าดัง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 พู้นควันกำลังขึ้นแล้วควันกำลังขึ้นแล้วเอาเอาเอาเร็วๆๆสิบ่ได้กินง่ายเอาเอาค่ะดังไฟขึ้นแล้วก็สินึ่งข้าวเนาะค่ะเนาะนึ่งข้าวเหนียวบ่ายบักตูมเนาะจ้ะเนาะ อ่ะนึ่งข้าวจักคราวกันเด้อพี่น้องเอ้ย นึ่งข้าวนึ่งข้าวนานข้าวสุกแล้วบัดนี้ หลังจากนั้นเราก็สิต้มบักตูมต่อเนาะจ้ะเนาะข้าวสุกแล้วก็สิต้มบักตูมต่อเอาถ่านใส่อีกรอบหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง สิเอาหม้อนึ่งค้างเลยทีนี้เอาหม้อนึ่งค้างสมัยกี้ผู้เฒ่ามักต้มใส่ก้นหม้อนึ่งเนาะจ้ะ อันนี้ก็สิเอาบักตูมลงจ้ะพี่น้องบักตูมลงหูยหอมห่วยๆขนาดดิบเนาะค่ะลางคนก็กินดิบเนาะจ้ะลางคนก็เอาไปต้มก่อนเนาะค่ะอันนี้ก็เป็นสวนดอกไม้พาชมสวนดอกไม้เล็กๆน้อยๆค่ะปลูกไว้หน้าบ้านเนาะจ้ะอ่าหลังจากนั้นบักตูมเราก็สุกแล้วจ้ะพี่น้องสุกแล้วหอมหอม ไปเดี๋ยวสิพาขึ้นไปกินบัดนี้พี่น้องเอ้ยเอาทุบปอกปอกปอกแกะพู้นน่ะเนื้อเนื้อบักตูมต้นนี้หนาหนาเนื้อหลายคักเลยค่ะพี่น้องเปิดกล่องข้าวเหนียวกันจ้ะพู้นข้าวเหนียวบ่ายบักตูม อ่ะบัดนี้จกข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็ร้อนบักตูมก็ร้อนพี่น้อง เอาแซ่บแซ่บสมัยกี้เนาะค่ะเนาะยายเพิ่นก็สิเนียนใส่กันเนาะ เขาเอิ้นบ่ายเนาะค่ะเนาะ มักคักค่ะสมัยเป็นเด็กน้อยเนาะจ้ะเพราะมันหากินหยังยากสมัยแต่กี้นี่ก็สิเฮ็ดแบบนี้เนาะจ้ะเนาะเนียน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 มันใส่กันนี่ล่ะ ลางคนก็สิบ่มักลางคนก็สิแอะพู้นล่ะแต่ว่าทางนี้บัดมักหลายจ้ะพี่น้อง อ่าของหากินยากเดะทุกมื้อจ้ะ แล้วก็สิช้อนเอาสิให้คุณชายน้อยเพิ่นซิมก่อนเอาคุณชายมาซิมซิ อ่ะซิมซะ ซิมซะเร็วซิมซะ อ้ามลูกอ้าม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 อื้อแซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บบ่อื้อพู้นน่ะเพิ่นยกนิ้วอื้อแซ่บแซ่บว่าซั้นเพิ่นว่า เอาแม่ซิมก่อนนะอื้อเอาเอาอื้อแซ่บหอมห่วยๆเนาะค่ะหอมบักตูมกับข้าวเหนียวเนาะค่ะ อีกจักคำก่อนเด้ออื้อ